สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ channel ที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านหาช่างสร้างบ้านหาผู้รับเหมาสร้างบ้านและก็สำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อีกแล้วนะครับมารีวิวบ้านของคุณจิ๋วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณจิ๋วเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ใจดีให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียนะครับแล้วก็เรียกใช้บริการนะครับบริษัทหลานหลวงเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดนะครับให้มาสร้างบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านผลงานหลังที่3แล้วนะครับที่ผมได้มีโอกาสมารีวิวบริษัทหลานหลวงเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดนะครับก็ต้องขอบคุณไปยังบริษัทด้วยนะครับที่ใจดีนะครับเรียกใช้บริการและก็ให้มารีวิวผลงานหลังนี้ไว้เป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้ดูชมเป็นไอเดียต่อๆไปนะครับบ้านหลังนี้ครับมีมูลค่าอยู่ที่ 1,950,000 บาทนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ทั้งหมดอย่างที่เห็นเลยนะครับอย่างที่ผมจะพาไปรีวิวให้ดูนะครับ ก็จัดฟังก์ชันออกมาเป็น3ห้องนอน1ห้องโถงใหญ่1ห้องรับแขกนะครับในส่วนของห้องรับแขกเจ้าของบ้านก็จะทำเป็น home theater นะครับก็มีอยู่2ห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำในตัวของห้องนอนอยู่1ห้องนะครับและห้องน้ำรวม1ห้องแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านนะครับมีพื้นที่สอยอยู่ที่150ตารางเมตรนะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะกว้างอยู่ที่12เมตรนะครับด้านนู้นก็จะลึกอยู่ที่12เมตรส่วนด้านนี้จะลึกอยู่ที่12เมตร50นะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่40เซนติเมตรนะครับในส่วนของระเบียงจะสูงอยู่ที่40ตัวบ้านจะสูงจากระเบียงอยู่ที่7เซนติเมตรนะครับแล้วดูแต่ละล็อกว่ามีความกว้างเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมก็บ้านนี้เป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ ล็อกตรงนี้มีขนาดอยู่ที่4เมตร4เมตร4เมตรนะครับทั้ง3ล็อกเลยมีขนาดอยู่ที่4เมตรนะครับ แล้วดูรายละเอียดของ texture ของหน้าบ้านนะครับตลอดไปจนถึงในส่วนของช่องแสงของหน้าบ้านครับก็จะมีในส่วนของการตกแต่งในส่วนของผนังหน้าบ้านด้วยไม้ฝาเทียมนะครับทาสีเทานะอ่อนๆนะครับแล้วก็เก็บตามขอบของไม้ฝาเทียมด้วยบัวปูนขนาด10เซนติเมตรนะครับทาสีขาวนะครับตกแต่งตามขอบวงกบประตูหน้าต่างทุกจุดเลยนะครับก็ในส่วนของช่องแสงของตรงนี้นะครับเป็นช่องแสงของห้องรับแขกนะครับที่เจ้าของบ้านจะทำเป็นห้อง home theater นะครับช่องแสงตัวนี้มีขนาดอยู่ที่2เมตร50นะครับสูงเมตร40นะครับอลูมิเนียมอบขาวนะครับกระจกดำเลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับส่วนด้านซ้ายด้านขวาจะเลื่อนไม่ได้นะครับในส่วนของขอบหน้าต่างก็เก็บด้วยบัวปูนขนาด10เซนทาสีขาวนะครับอย่างที่ผมพูดไว้นะครับแล้วก็ด้านนี้ครับจะเป็นในส่วนของทางขึ้นไปยังส่วนของห้องโถงครับห้องที่อยู่ใจกลางตัวบ้านนะครับห้องที่แจกจ่ายไปแต่ละฟังก์ชันภายในของตัวบ้านอีกที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงกลางของตัวบ้านนะครับ ซ้ายขวาจะเป็นในส่วนของห้องนอนแล้วก็ห้องครัวนะครับ ในส่วนของประตูตรงนี้นะครับเป็นประตูบานเลื่อนนะครับเลื่อนซ้ายขวาตรงกลางนะครับ2บานส่วนซ้ายขวาจะเลื่อนไม่ได้นะครับเป็นบาน fix นะครับมีขนาดนะครับอยู่ที่2.50 เมตรนะครับสูง2.30 เมตรนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกดำนะครับถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของช่องแสงของห้องนอนห้อง master bedroom ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับพิเศษกว่าห้องอื่นเลยนะครับห้องนี้เป็นห้องนอนที่1นะครับหน้าต่างตรงนี้มีขนาดอยู่ที่1.25 เมตรสูง1.40 เมตรนะครับก็เก็บขอบด้วยบัวปูนเช่นเดียวกันในส่วนของผนังของหน้าบ้านก็ตกแต่งด้วยไม้ฝาเทียมนะครับทาสีเทาแล้วก็ตัดด้วยบัวปูนสีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของผนังก็เป็นโทนสีเทาอ่อนนะครับในส่วนของฐานบ้านก็เป็นเทาเข้มนะครับแล้วก็ในส่วนของเสาหน้าบ้านครับเสาตกแต่งจะมีอยู่2ต้นก็จะเป็นโทนสีเทาเข้มนะครับแล้วก็เซาะร่องทาสีขาวนะครับตัดเป็นเส้นสีขาวนะครับประมาณนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับต่อไปเราดูในส่วนของฟังก์ชันแรกนะครับก็คือฟังก์ชันระเบียงหน้าบ้านนะครับมีความยาวอยู่ที่8เมตรลึก2เมตรนะครับเป็นระเบียงสแตนเลสทรงกลมนะครับก็อยู่ในงบ 1,950,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าทำตรอกออกตามประตูแล้วกันนะครับ เรามาดูในส่วนของทางขึ้นนะครับ ไปยังตัวบ้านนะครับก็อยู่ล็อกกลางของตัวบ้านนะครับก็มีบันไดอยู่3ขั้น ในส่วนของ ความกว้างของบันไดตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่2.40 เมตรนะครับ แล้วมีจมูกบันได PVC ทุกขั้นเลย ในส่วนของหน้าบันไดมีความกว้างอยู่ที่30 เซนติเมตรนะครับบุด้วยกระเบื้องผิวหยาบสีเทานะครับ กระเบื้องลายหินธรรมชาติประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่3ขั้นนะครับก็มีราวจับนะครับบันไดสแตนเลสเช่นเดียวกันแล้วก็ระเบียงสแตนเลสรอบเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนของระเบียงนะครับก็มีโคมไฟดาวไลท์อยู่2โคมนะครับจะอยู่ตรงตำแหน่ง ทางเข้าไปยังในส่วนของประตูห้องโถงหน้าบ้านนะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นโคมไฟซาลาเปานะครับก็จะอยู่ตรงฝ้าของ ระเบียงหน้าบ้านนะครับก็เป็นโคมไฟซาลาเปา2โคมเลยนะครับ ในส่วนของ ฝ้านะครับเป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบเป็นยิปซัมกันชื้นนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ภายนอกตัวบ้านนะครับถัดมานะครับฝ้าชายคาเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับอันนี้ทนน้ำทนฝนทนไฟได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตามขอบของฝ้าก็เก็บด้วยไม้มอบนะครับแล้วก็ทาสีขาว เรามาดูในส่วนของ texture ด้านหน้านะครับ อันนี้คือไม้ฝาเทียมนะครับอันนี้คือบัวปูนขนาด10 เซนนะครับ นี่หน้าต่างของห้องนอนห้องที่1นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ ในส่วนของตัวบ้านนะครับจะสูงจากระเบียง7 เซนติเมตรนะครับ ประตูตรงนี้ก็เลื่อนได้เฉพาะตรงนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมอบขาวกระจกดำนะครับ ทั้งหลังเลยนะครับทั้งประตูทั้งหน้าต่างนะครับ เข้ามาก็จะเจอในส่วนของฟังก์ชันที่2นะครับก็คือห้องโถงนะครับท่านผู้ชม เป็นรูปทรงตัว L นะครับตรงนี้นะครับกว้าง4 เมตรนะครับเท่ากับล็อกของหน้าบ้านเลยแล้วก็ยาว8 เมตร 50นะครับ อันนี้คือห้องโถงใหญ่แล้วก็ห้องโถงตรงนี้ครับ ห้องโถงอีกห้องโถงหนึ่งนะครับ ขนาด3 เมตรคูณ4 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องโถงที่จะเชื่อมโยงไปยังในส่วนของห้องรับแขกนะครับหรือห้อง home theater นะครับ ห้องโถงนี้ก็มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับก็คือในส่วนของด้านหลังเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกดำนะครับมีขนาดอยู่ที่1.50 เมตรสูง1.10 เมตรนะครับ จะอยู่ด้านทิศตะวันตกของตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องแสงของประตูที่ผมรีวิวไปนะครับ ในส่วนของพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องนะครับทั่วไปขนาด60 คูณ 60นะครับ เป็นลายหินอ่อนประมาณนี้นะครับก็ปูในส่วนของห้องโถงนะครับ ในแต่ละห้องจะไม่ได้ใช้กระเบื้องลายเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้วยกันนะครับ แล้วก็เรามาดูส่วนของผนังนะครับก็เป็นโทนสีครีมอ่อนๆนะครับอยู่ในโทนสว่างนะครับ ก็เพิ่มความสว่างให้กับห้องโถงด้วยนะครับ ในส่วนของห้องโถงย่อยตรงนี้นะครับก็มีช่องแสงอยู่1ช่องนะครับ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับขนาด1.25 เมตรสูง1.40 เมตรนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกดำนะครับเลื่อนสลับซ้ายขวานะครับ ก็มีปลั๊กให้อยู่ตรงนี้1คู่สวิตช์ตรงนี้1สวิตช์นะครับ แล้วก็มีตรงนี้สวิตช์นะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับควบคุมในส่วนของไฟด้านบนนะครับเรามาดูส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นฝ้าหลุมนะครับ1 step นะครับ มีโคมไฟดาวไลท์ LED นะครับอยู่ตามขอบของหลุมนะครับ มีอยู่ทั้งหมด8โคมนะครับเป็น LED 4 นิ้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโคมไฟแขวนนะครับแล้วก็พัดลมด้วยนะครับ เป็นโคมไฟช่อนะครับประมาณนี้นะครับมีอยู่2โคมไฟนะครับอันนี้คือรายละเอียดของด้านบนนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาดูส่วนของฟังก์ชันต่อไปนะครับฟังก์ชันที่3นะครับ ก็คือในส่วนของห้องรับแขกนะครับ หรือว่าเจ้าของบ้านจะทำเป็นห้องนอนก็ได้แต่เจ้าของบ้านจะทำเป็นห้อง home theater นะครับ เราดูรายละเอียดแต่ประตูเลยเป็นประตูไม้อัดนะครับลายลูกฟักแต่ไม่ใช่บานลูกฟักนะครับ ลายไม้ประมาณนี้นะครับวงกบก็เป็นไม้เนื้อแข็งทาสีน้ำตาลนะครับน้ำมันเงานะครับลูกบิดนะครับ ในส่วนของห้องรับแขกตรงนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่3 คูณ 4 เมตรนะครับสวิตช์ก็จะอยู่ตรงทางเข้าเลยนะครับสวิตช์มีปลั๊กให้อยู่1คู่นะครับ ห้องรับแขกนะครับมีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับก็ตรงนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้มีหน้าต่างบานเลื่อนนะครับขนาดก็1.25 เมตรสูง1.40 เมตรนะครับ ในส่วนของผนังก็เป็นสีครีมนะครับ ในส่วนของพื้นกันบ้างนะครับท่านผู้ชมเราดูพื้นกันบ้างครับเป็นกระเบื้องผิวแกรนิโต้ขนาด60 x 60นะครับ ก็ลายประมาณนี้นะครับ ไม่มีบัวพื้นนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของพื้นนะครับ ต่อไปดูส่วนของด้านบนนะครับฝ้าฉาบเรียบนะครับเป็นยิปซัมทั่วไปนะครับแล้วก็มีในส่วนของรายละเอียดของโคมไฟซาลาเปาอยู่กลางฝ้า1โคมแล้วก็โคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วอยู่2โคมนะครับระหว่าง ในส่วนของโคมไฟซาลาเปานะครับก็มีโคมไฟอยู่3โคมนะครับแล้วก็ช่องแสง2ช่องปลอดโปร่งมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมห้องนี้นะครับ เจ้าของบ้านจะทำเป็นห้อง home theater นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันที่4กันนะครับ เป็นฟังก์ชันห้องนอนนะครับ ห้องนอนมี3ห้องนะครับบ้านหลังนี้ ขนาดเท่ากันหมดเลยทุกห้องนะครับ4 คูณ 4 เมตร แต่ห้องนี้มีความพิเศษนะครับก็คือมีห้องน้ำในตัว ก็จะมีในส่วนของ ห้องโถงย่อยๆนะครับที่เชื่อมโยงไปยังในส่วนของ ห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องนอนที่1กับห้องนอนที่2นะครับ ห้องโถงตรงนี้มีขนาดอยู่ที่2 คูณ 2 เมตรนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องน้ำรวมกันก่อนดีกว่าครับ ห้องน้ำรวมอยู่ตรงนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่2 คูณ 2 เมตร 40นะครับ ตรงนี้2นะครับแล้วก็ลึก2 เมตร 40นะครับก็จะต่ำจากในส่วนของตัวบ้าน ประมาณ7 เซนติเมตรเลยนะครับ ลึกมากนะครับ ไม่มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับแต่จะทำพื้น slope ลงไปที่ในส่วนของท่อน้ำทิ้งนะครับ floor drain ตรงนั้นนะครับ ในส่วนของพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบนะครับลายหินธรรมชาติประมาณนี้นะครับขนาด40 คูณ 40นะครับ แล้วก็ยาแนวด้วย ปูนยาแนวสีขาวนะครับ ตามขอบกระเบื้องนะครับ ในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับก็มีในส่วนของ ชักโครกทูพีทถังน้ำโถนั่งนะครับแล้วก็อ่างล้างมือชนิดแขวนบนผนังนะครับติดบนผนังประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดของผนังกันบ้างนะครับก็เป็นกระเบื้องบุผนังโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นกระเบื้อง ลายอิฐฝรั่งนะครับตัดด้วยโมเสกนะครับ โมเสกก็จะอยู่ตรงระหว่างในส่วนของชักโครกนะครับท่านผู้ชมโมเสกสวยงามมากเลยนะครับ ก็เป็นกระเบื้องบุผนังนะครับขนาด30นะครับคูณ60นะครับ แต่บุในแนวตั้งนะครับประมาณนี้ก็มี รายละเอียดอยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของกระเบื้องนะครับ แล้วเรามาดูส่วนของโซนเปียกกันบ้างนะครับโซนเปียกก็จะมี hand shower นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้ก็อยู่ในงบ 1,950,000 บาทนะครับ ตรงนี้มีทบให้ด้วยครับทบไว้วางของนะครับนี่ครับ ช่องไว้วางของอุปกรณ์อาบน้ำนะครับแล้วก็เก็บขอบตามมุมกระเบื้องด้วยคิ้ว PVC นะครับ สีขาวนะครับไปจนถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้จะเป็นในส่วนของช่องวางของแบบ built-in นะครับ ในส่วนของช่องแสงกับช่องระบายอากาศก็มีอยู่ 2 ชนิดนะครับ ก็คือหน้าต่าง บานเกล็ดบานซ้อนกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมอบขาวนะครับ แล้วก็พัดลมดูดอากาศนะครับพัดลมดูดอากาศจะเป็นในส่วนของเอาไว้ระบายอากาศนะครับ ส่วนตรงนี้ทั้งระบายอากาศแล้วก็เพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำนะครับ ในส่วนของฝ้าต่อไปนะครับ ด้านบนกันบ้างนะครับ เป็นยิปซัมฉาบเรียบเป็นยิปซัมกันชื้นเพราะว่าห้องน้ำมีความชื้นนะครับ ก็มีดาวไลท์อยู่โคมเดียวนะครับโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือห้องน้ำรวมนะครับ ประตูครับผมลืมรีวิวประตูเป็นประตู UPVC ขนาด 70 สูง 2 เมตรนะครับทั้งวงกบทั้งบานประตูเลยนะครับ แล้วก็เจาะช่องแสงนะครับ เป็นกระจกพ่นฝ้านะครับ ก็เป็นลวดลายดอกไม้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ texture ของ ประตูห้องน้ำนะครับ ต่อไปครับเราดูส่วนของห้องนอนที่ 1 กันนะครับ ห้องนี้พิเศษนะครับ มีห้องน้ำในตัว เข้ามาดูกันครับ ก็รายละเอียดของประตูก็รายละเอียดเดียวกันเลยนะครับ กับห้องรับแขกนะครับ ก็อย่างที่พูดไว้นะครับ ว่าห้องนี้มีห้องน้ำในตัวดังนั้น ห้องก็จะแคบลงนะครับ แต่ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ เพราะว่ามีห้องน้ำในตัวนะครับ ไม่ต้องออกไปใช้รวมกันกับใครในส่วนของห้องน้ำรวมนะครับ ก็มีขนาดที่4 คูณ 4เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ารวมกับห้องน้ำด้วยนะครับ ก็มีช่องแสงอยู่ 2 ด้านเลยนะครับท่านผู้ชมอาจจะดูเกะกะหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกนี้คือเฟอร์นิเจอร์ทั้งนั้นเลยนะครับ เจ้าของบ้านสั่งมานะครับ ก็สามารถรีวิวได้นะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ เข้ามาครับท่านผู้ชม เราดูช่องแสงนะครับ ก็มีอยู่ 2 ด้านเลยนะครับ ที่ผมรีวิวไปนะครับ เป็นช่องแสงหน้าต่างบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกดำนะครับ เพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องแล้วก็ช่วยระบายอากาศภายในห้องด้วยนะครับ เวลาเราเปิดหน้าต่างนะครับทั้ง2ด้านหรือว่าด้านเดียวนะครับ ก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนขนาดพูดไว้แล้วนะครับเมตร 25สูงเมตร 40ทั้ง2ช่องเลยนะครับ ในส่วนของผนังครับก็จะไม่ใช่สีเดียวกันกับในส่วนของห้องโถงแล้วนะครับ เป็นสีขาวควันบุหรี่นะครับ ก็อยู่ในโทนสีสว่างเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ มีโคมไฟให้ 5 โคมเลยนะครับ มีโคมไฟตรงกลางเป็นโคมไฟซาลาเปานะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ผมยอดฮิตเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้ 3 สี แล้วก็มีโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วอยู่ตามมุมของฝ้าทั้ง 4 มุมเลยนะครับ ฝ้าฉาบเรียบเป็นยิปซัมทั่วไปนะครับ เราดูส่วนของด้านล่างกันต่อนะครับ ด้านบนกันแล้วเราดูส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับ ก็เป็นกระเบื้องผิวแกรนิโต้นะครับ ขนาด 60 คูณ 60 ลายไม้ประมาณนี้นะครับ สีเทา สวิตช์ครับท่านผู้ชมจะอยู่ตรงทางเข้าประตูนะครับ เดินเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือของประตูนะครับ มีอยู่ 3 สวิตช์นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟห้องน้ำนะครับ นี่จะเป็นสวิตช์ในส่วนของโคมไฟซาลาเปา นี่เป็นสวิตช์ในส่วนของโคมไฟดาวไลท์ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนครับท่านผู้ชม ดูต่อนะเมื่อกี้ ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้ 3 สี ประมาณนี้ แล้วมาดูในส่วนของห้องน้ำในตัวของห้องนอนกันบ้างนะครับขนาดอยู่ที่ 1.50 มตรลึก 2.40 เมตรนะครับก็ไม่มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับก็จะทำพื้น ให้สูงแล้วก็จะต่ำไปในส่วนของช่องระบายน้ำทิ้งนะครับในส่วนของ floor drain ตรงนั้นนะครับ ในส่วนของพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบนะครับเช่นเดียวกันกับห้องน้ำรวมเลยนะครับขนาด40 x 40นะครับ เป็นกระเบื้องผิวหยาบลายหินธรรมชาตินะครับ แต่ห้องน้ำนี้จะมีขนาดเล็กนะครับเพราะว่าเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับ ในส่วนของผนังนะครับก็จะปลูกด้วยกระเบื้องบุผนังโดยเฉพาะขนาดอยู่ที่30ยาว60นะครับบุในแนวตั้งนะครับ ก็เป็นผนัง ลายอิฐฝรั่งนะครับ แล้วก็ตัดด้วยโมเสกนะครับ ประมาณนี้ก็มีอยู่2ชนิดนะครับในส่วนของกระเบื้องบุผนังนะครับ มีช่องระบายอากาศคือบานเกล็ดบานซ้อนกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมอบขาวนะครับแล้วก็พัดลมดูดอากาศเช่นเดียวกันนะครับฟังก์ชันเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝักบัวนะครับแล้วก็มีสายอ่อนนะครับเป็นแบบอ่อนนะครับ ในส่วนของโซนแห้งนะครับสุขภัณฑ์ก็มี ชักโครกทูพีซแล้วก็อ่าง ล้างหน้าอ่างล้างมือแขวนบนผนังแล้วก็กระจกเงาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของ ห้องน้ำในตัวกับห้องนอนนะครับ ฝ้าก็เดียวกันเลยนะครับ detail เดียวกันเลยนะครับกับห้องน้ำรวมนะครับ ประตูก็เป็นประตู UPVC นะครับไม่มีลวดลายนะครับเป็นประตูบานทึบนะครับแต่ก็เจาะช่องลมให้นะครับตรงนี้ นี่เป็นช่องลมนะครับ ไว้ระบายอากาศด้วยนะครับ วงกบ UPVC โอเคครับต่อไปดูส่วนของห้องนอนที่2กันนะครับก็อยู่ตรงข้ามกับห้องนอนที่1เลยนะครับใหญ่มากครับท่านผู้ชม เพราะว่าไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับก็เลยทำให้ดู ใหญ่นะครับปลอดโปร่งโล่งนะครับ สวยงามมากเลยครับ ดูแล้วไม่อึดอัดนะครับท่านผู้ชม แต่จะไม่มีห้องน้ำนะครับอันนี้มีขนาดอยู่ที่4x4นะครับ ก็มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับ ด้านทิศเหนือกับด้านทิศตะวันตกนะครับ เป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนอลูมิเนียมอบขาวกระจกดำนะครับขนาด 1.25 มตรสูง 1.40 มตรนะครับสเปคเดียวกันทั้งหลังเลยนะครับมี2ช่องนะครับ ก็เพิ่มแสงธรรมชาติแล้วก็ ช่วยระบายอากาศไปในห้องนอนนะครับ เวลาเปิดหน้าต่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราดูรายละเอียดแต่ด้านล่างกันเลยนะครับ พื้นก็ปูด้วยกระเบื้องทั่วไปนะครับกระเบื้องดินเผาขนาด60 x 60ลายไม้นะครับ ในแต่ละห้องกระเบื้องลายจะไม่เหมือนกันเลยทั้งห้องทุกห้องเลยนะครับ อันนี้กระเบื้องลายไม้นะครับไม่มีบัวพื้นนะครับ ผนังครับ เป็นสีเดียวกันกับในส่วนของห้องโถงเลยนะครับเป็นสีครีมนะครับ ครีมอ่อนๆนะครับไม่ถึงกับครีมเข้มนะครับครีมอ่อนๆขาวอมเหลืองอ่อนๆอยู่ในโทนสว่างประมาณนี้นะครับ ก็ปลอดโปร่งโล่งนะครับ ต่อไปดูส่วนของด้านบนนะครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบเป็นยิปซัมทั่วไปนะครับ รายละเอียดเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ปลั๊กใช้สอยก็มีอยู่2จุดนะครับตรงประตูทางเข้าตรงนั้นจุดหนึ่งนะครับ เป็นปลั๊กกราว3ตานะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนของปลั๊กหัวเตียงนะครับ ให้จุดหนึ่งประมาณนี้นะครับอันนี้คือห้องนอนที่2นะครับ ห้องนอนถัดไปครับห้องนอนที่3นะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ทางนี้นะครับ รายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับ วงกบประตูนะครับรายละเอียดเดียวกันหมดเลยขนาดก็เท่ากันหมดเลยแต่แตกต่างกันตรงที่ พื้นครับ ลายกระเบื้องของพื้นนะครับ เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับลายประมาณนี้นะครับสวยงามมากนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นห้องสำหรับลูกๆนะครับเพราะว่าลายนี้จะเป็นลายของเด็กน้อยนะครับหรือว่าอาจจะเป็น ผู้ใหญ่ก็ได้นะครับผู้ใหญ่อาจจะชอบลายนี้นะครับ ก็เป็นกระเบื้องขนาด60 x 60นะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่4 x 4เช่นเดียวกันแต่ห้องนี้มีความปลอดโปร่ง อาจจะมีช่องแสงอยู่ช่องเดียวแต่เป็นหน้าต่างบานยาวเลยนะครับถือว่าปลอดโปร่งเช่นเดียวกันนะครับบวกกับผนังโทนสีสว่างด้วยนะครับ ขนาดก็2.50 เมตรสูง1.40 เมตรนะครับเลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับ นี่ครับ อันนี้คือช่องแสงช่องระบายอากาศของห้องนอนห้องที่3นะครับก็ห้องบ้านนี้มีอยู่3ห้องนอนนะครับนอกนั้นก็จะรายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็ผนัง ยังเป็นโทนสีเดียวกันกับห้องโถงนะครับเป็นสีครีมนะครับ ฝ้ายิบซ้ำฉาบเรียบนะครับเป็นยิบซ้ำทั่วไปนะครับโคมไฟซาลาเปาเปลี่ยนสีได้3สี โคมไฟ LED 4 นิ้วอยู่4หลอด4โคมตามมุมของฝ้านะครับ อันนี้คือห้องนอนห้องที่3ห้องสุดท้ายนะครับ ต่อไปดูส่วนของห้องครัวนะครับเป็นฟังก์ชันสุดท้ายของตัวบ้านนะครับท่านผู้ชมก็จะอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ ห้องครัวไทยเราจะอยู่หลังบ้านนะครับแต่ห้องครัวฝรั่งจะอยู่หน้าบ้านนะครับ รายละเอียดประตูกับรายละเอียดของวงกบเช่นเดียวกันหมดเลยทุกห้องนะครับท่านผู้ชมยกเว้นห้องน้ำนะครับ จะเป็น UPVC นะครับ ขนาดอยู่ที่3 คูณ 4 เมตรนะครับในส่วนของห้องครัวนะครับ ก็จะลดระดับต่ำลงมาจากตัวบ้านประมาณ7 เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าดีนะครับเวลาทำความสะอาดมันก็จะไม่ไปเลอะในส่วนของตัวบ้านนะครับ เรามาดูละเอียดตั้งแต่พื้นเลยนะครับเป็นกระเบื้องผิวหยาบลายไม้ขนาด60 คูณ 60นะครับในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับเป็นเคาน์เตอร์ยาวนะครับ เราดูในส่วนของ top เคาน์เตอร์นะครับก็เป็นกระเบื้อง ดินเผานะครับ ขนาด40 คูณ 40 ลายไม้นะครับยาแนวด้วยปูนยาแนวสีขาวนะครับ ก็เก็บขอบตามมุมเคาน์เตอร์นะครับด้วยคิ้ว PVC สีขาวนะครับ นี่คือ top ของเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็ถัดมาเป็น อ่างล้างจานนะครับแบบสแตนเลส2หลุมนะครับแล้วมีที่พักจานและมีก๊อกน้ำให้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้ ถ้า1,900,000จะไม่รวมอยู่ในงบนะครับ จะไม่มีนะครับแต่ถ้า1,950,000 บาทจะได้ทั้งเตาแก๊สแบบฝังในเคาน์เตอร์แล้วก็ hood ดูดควันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปลั๊ก3ตานะครับเอาไว้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ในส่วนของผนังกันเปื้อนก็เป็นกระเบื้องบุผนังโดยเฉพาะเลยนะครับ ลายประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกระเบื้องผิวนูนนะครับ บุไปประมาณ2แผ่นกระเบื้องนะครับ ต่อไปเราดูส่วนของหน้าบานกันบ้างนะครับท่านผู้ชมก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับในส่วนของกระเบื้องกันเปื้อนนะครับ เป็นกระเบื้องขนาด30 x 60นะครับ ประมาณนี้นะครับ กระเบื้องผิวนูนเซรามิกนะครับอันนี้เป็นเซรามิกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ บานซิงคู่ PVC นะครับอยู่2บานนะครับ จะไม่มีการแบ่งล็อกนะครับจะเป็นช่องโล่งยาวเลยนะครับ บานซิงคู่นะครับ ในส่วนของพื้นข้างในก็ปูด้วยกระเบื้องปูพื้นเช่นเดียวกันกับห้องครัวเลยนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือรายละเอียดของหน้าบานนะครับเคาน์เตอร์นะครับ เราดูในส่วนของช่องแสงนะครับปลอดโปร่งมากๆก็มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับก็คือหน้าต่างบานเลื่อนนะครับสเปคเดียวกันเมตร25สูงเมตร40นะครับ ตู้แขวนห้องครัวนะครับเป็น UPVC นะครับอันนี้ก็อยู่ในงบนะครับ อันนี้ราคา1,900,000ก็ได้อันนี้ด้วยนะครับ ก็คือ1,900,000จะไม่ได้ในส่วนของโคมไฟ แขวน2โคมนะครับแล้วก็หูดูดควันแล้วก็ เตาแก๊สฝังในเคาน์เตอร์นะครับส่วน1,950,000 บาทจะได้หมดเลยนะครับอย่างที่ผมรีวิวให้ดูทั้งหมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับแล้วก็ติดตามชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็คุณไปยังเจ้าของบ้านนะครับคุณจิ๋วแล้วก็ บริษัทหลานหลวงเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับที่ได้ใช้บริการนะครับมาโดยตลอดเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ